ค่ะ ก็ที่เป็นข่าวนะคะ คือกบพิมลรัตน์เนาะ น่าสงสารมากเลย คือน่าเห็นใจมากเลยอย่างเงี้ยเนาะ คือที่เขามาบอกว่า อ่า เหมือน คือเลิกกับสามีแบบอภิมหาเศรษฐีอะไรเงี้ย แล้วก็สามีแบบเหมือนกลับไปหาภรรยาเก่า แล้วก็ไปจดทะเบียนกับทะเบียนภรรยาเก่า ทั้งที่กับเขาเนี่ยก็ ทั้งที่กับกบเนี่ยไม่จดทะเบียนนะ กบก็เลยเหมือนแบบฟ้องร้องด้วยนะ ประมาณว่า คือฟ้องอยู่สองข้อหลังจากหย่ากันอะว่าหนึ่งคือเรื่องได้สินสอดไม่ครบประมาณนี้นะ เออ แล้วกับสองรู้สึกเรื่อง อ่า อะไรไม่จดทะเบียนอะไรเจ๊ก็จำไม่ได้ว่ะ เออ แต่เอาเป็นว่าคือแบบ เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็ที่เห็นข่าวก็คือเหมือนแบบสามีก็ให้คืนบ้านอ่ะ บีบให้คืนบ้านอ่ะ แล้วเธอ แล้วคือเหมือนเขารู้ว่าแบบ เออ แบบเขาก็ไม่ได้มีอะไรมากอะนะ เขาก็สามแบบ เออ เลยเหมือนแบบจะกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ ไม่มีทางไป ทั้งที่ตอนที่แต่งงานนะ สาบอก ไม่ต้องทำงานจ้ะ อืม ไม่ทำงานแล้วดูสภาพเขาทำเนี่ยใช่ปะ พูดตรงๆนะ คือใครที่แบบต่อให้สารวยนะ เออ สามีรวย แล้วก็สาก็บอกว่าไม่ต้องทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าทีหลังมันจะมาหักหลังเราอ่ะ เออ เพราะมันมีคนนึงแบบ บางทีมันก็ดูดีกันทุกคนอะเนาะ เพราะไม่งั้นเราหมดทางสู้มันเลยนะ มันต้องมีอะไรเขาเรียกว่าต้องมีไม้อะไร อ่า เรียกว่าไม้ตายหรืออะไรที่จะเป็นแบบแผนที่จะงัดกันได้อ่ะ เข้าใจไหม เออ ก็เหมือนมีคนนึงอ่ะ เขาก็แบบ เออ ไม่ต้องทำงานหรอก ก็ให้อยู่บ้าน ปรากฏวันนึงแม่เขาป่วย เขาก็มาขอเงินอะไรเงี้ย เขาก็บอก อ้าว แล้วฉันจะเอาเงินให้แม่เธอได้ไง แม่ฉันก็ป่วยต้องใช้เงิน เธออยู่บ้านเธอก็แบบเลี้ยงลูก ฉันออกไปทำงานก็ต้องได้ส่วนนี้ อ่า เจ็บเลยจ้า นี่ขนาดแฟนเจ้ก็ดีมากนะ คือเอาจริงๆเวลามีสามีมีรวยเนี่ยก็ คือก็ทำงานไปเหอะต่อแบบ มันไม่ได้ยากไง เปิดแบบกิจการมันต่อยอดได้อะ ก็เธอมีเงินนี่เนาะ เออ ตอนมีเงินน่ะมันจะง่ายกว่าไง เออ เลยก็ไปต่อยอดเปิดกิจธุรกิจอันนี้เราเป็นเจ้าของสวยๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เพราะเจ๊เห็นเพื่อนมาหลายคนนะ คือแบบ ตอนสามีรวยอ่ะมีก็ไม่รู้ก็เอออ่ะไม่ทำ แต่ไม่รู้หลังๆจากนั้นก็เหมือนมาขายประกันไง ไม่เพราะว่าพอหลังจากนั้นนะ ถ้าสมมติว่าวันนึงแบบ แฟนอาจจะไม่รอด อันนี้พูดถึงนะแบบฐานะการเงินอะไรมันก็ไม่แน่ปะวะ คือการเงินแฟนอาจจะลดลงอะไรเงี้ย ตัวเองก็ก็ต้องแบบ เพราะคราวนี้คือแบบก็ก็แย่แย่ลงก็มาต้องมาขายประกัน เพราะพอพอแบบมันแย่ปุ๊บเนี่ย มันจะต้องไปทำงานที่ไม่ค่อยได้ดีอะไรมากถูกไหม เออ โอกาสมันก็ยากละ แต่ถ้าเราแบบเออตอนเรามี คือใครว่าตอนเรามีก็ไม่ใช่ว่า หลงระเริงซะจนโอ้ไม่ต้องหาอะไรทำมาเลยจ้าอะไรเงี้ย ก็ทำก็ก็นะ นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าแบบน่าเห็นใจมากอะไรเงี้ย เพราะว่ากบเป็นแบบเขาก็น้อยใจแหละ เพราะว่าแล้วอย่าลืมว่าคือสามีก็แบบแพ้แก่อายุมากกว่าหลายปีมากเลยนะ สิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยไปอ่ะ อืม แล้วก็แบบว่าเหมือนเอ่อ รวยมากแต่ก็ไม่ได้ให้ใช้เงิน เออ แล้วก็แบบค้างสินสอด นี่เขาก็ทนมากนะ แปดปีเป็นเจ้คงอาจจะต้องเดือนเดียว <laughs> อาจจะแปดวัน <laughs> เพราะว่าบางทีคนเราเอาจริงๆนะอย่ายอมมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เห็นคุณค่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะไปวีนหรอเนี่ยเธอใครดีมาเนี่ยนะเราก็ยิ่งต้องดีมากๆกับเขาไปเพราะว่าคนจะดีกับเราเนี่ยมันหายากในโลกใบนี้อย่าไปอกตัญญูเขาแต่ถ้าใครบางทีเราดีมากภาษาฝรั่งเศสคือแบบ trop bon trop con จ้ะคือดีมากก็คือจะบางทีดูแบบไม่ไม่ค่อยนะเขาก็ไม่เห็นคุณค่าเขาไม่เคารพเราเข้าใจป่ะเออมันต้องลุกขึ้นมาเป็นแบบนี้บ้างเขาจะแบบกลัวอืมก็ก็ขนาดแบบอ่าถ้าถ้าเจ้เป็นกบนะแบบเพราะมันมีคนนึงที่เคยมาออกรายการแบบวูดดี้วูดดี้ไงเป็นเมียน้อยแล้วก็มาออกรายการวูดดี้นะวูดดี้นี่ก็เชิญแม้กระทั่งเมียน้อยมาออก เก่งมากค่ะวูดดี้ค่ะเขาก็ปิดตาด้วยนะปิดตาอย่างเงี้ยอืมแบบเหมือนไม่ประสงค์ออกนามแต่เขาอยากออกนามไงเขาก็เลยบอกว่าอืมเอาออกคืออะไรเงี้ยพี่เต้ก็งงเหมือนกันนะตอนในวันนั้นเขาพูดว่าเนี่ยเขาก็เคยแบบเป็นเมียน้อยของบางคนอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายผู้ชายก็กลับไปหาเมียเก่าเพราะว่าเมียเก่าไปมีคนใหม่จ้าดังนั้นนะเป็นเจ้นะโอ้อายุมากกว่าแล้วแบบจริงๆได้เสร็จได้คนที่แบบแต่งกับเขายุนแบบห่างกับเราสิบยี่สิบปีมันควรจะมีอะไรชดเชยปะเธอเข้าใจป่ะเออส่วนมากจะต้องได้แบบรวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รวยมากแต่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเออมันใช่ป่ะมันก็น่าจะแค้นแล้วก็จดทะเบียนเขาไม่จดอ่ะเออเขาก็ทนมามากพอสมควรนะเอออะไรเงี้ยดีไม่มีลูกอืมอะไรแล้วทีนี้แบบว่าเขาก็กลับกลายเป็นว่าเหมือนแบบว่ามานั่นแหละก็คือแบบไม่ให้ไปทำงานอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยอืมน่าสงสารนางนะไม่แล้วแบบมามาทำอะไรที่ทำช้ำใจคือแบบเราไม่จดทะเบียนด้วยคือไม่จดทะเบียนกับกบแต่แต่คือไปกลับไปจดทะเบียนกับเมียเมียเก่าเธอว่ามันใช่ไหมนี่หยามพระเกียรติมากนะถ้าเป็นดีเจเนี่ย <laughs> ยอมมากไม่ดีจ้ะเป็นเจ้ทำไมมะเปิดตัวไปเลยยิ่งเรามีหน้าที่เป็นทำไมเราเป็นดาราพูดอะไรก็นะบอกไปเลยว่าคบคนใหม่จ้ะแล้วก็จดทะเบียนคนใหม่ด้วยจำไว้ค่ะสาวเกลือต้องจิ้มเกลือไม่ใช่บอกว่าต้องยอมโอ้ยอย่าทำนะมาภัยมันไม่ค่อยเห็นค่าของเล่นน่ะวางไว้เนี่ยสังเกตเนี่ยสมมติคนมีลูกสองคนไม่มีใครจับมันไม่ค่อยเอาหรอกแต่ถ้าคนไหนคนไหนจับนะเด็กมันจะร้องอยากได้ทั้งสองคนเอาดิเออดังนั้นบางทีเป็นแบบเมียหลวงอะไรเงี้ยก็เหมือนบางทีเราแบบเออเราก็หัดหมั่นไปบอกเล่าให้สามีฟังบ้างนะซึ่งมันก็จริงเวลาแบบนี่มีคนมาจีบเขาก็จะรู้สึกแบบเออเฮ้ยแบบมีคนต้องการแบบเออภรรยาเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าดิอย่าทำเป็นของตายให้มันเป็นของตายจ้ะคือมันจะตายจ้ะ <laughs> เข้าไหมเอออะไรเงี้ยยังบอกว่าสงสารกบอ่ะเขาดูเป็นผู้ดีมีตระกูลมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีราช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 แบบชัดราชนิกุลสารวงศ์นะนี่ก็ยาวไปคือมันจะสังเกตมาว่าเขาก็จะแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยเหมือนแอปแต่เจ๊ว่าบางทีแบบเรียบร้อยมากๆอะไรเงี้ยมันต้องลุกขึ้นมาสู้กับสาวสู้ค่ะเอออะไรเงี้ยขนาดมีช่วงนึงนะที่แบบ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใจนี่นะแต่อันนี้จากจากที่เจวิแคะมา ก็แบบเหมือนแอปทักษออนเนี่ยปกติ ก็เขาก็ไม่เคยจะคบใครใหม่เนาะอะไรเงี้ยทั้งที่แฟนเขาก็จะไปคบมาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคราวนี้เขาก็จะเปิดตัวกันนะกุลอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะเห็นว่าเออตอนแรกสงกรานต์เนี่ยก็จะไม่เปิดตัวกับอ่าคนใหม่อ่ะใช่มันไม่ได้หมวยหมวยเออแต่ทีนี้เหมือนก็จะออกเปิดตัวแค่ประมาณว่าอ่ารูปภาพใช่ไหมสมมติที่เขาจะลงกันจับให้ให้แบบให้เดาอ่ะ ลงเป็นภาพเหมือนกันสองคนไอ้ก็คือเหมือนเหมือนกันไงสถานที่เดียวกันอะไรเงี้ยให้เธอเดาแต่ทีนี้แบบพอเห็นว่าแอปแบบเหมือนเออเปิดตัวชนนเอออะไรนั่นน่ะ เออนั่นอะไรน่ะไปเปลี่ยนชื่อเขาหมดนะนั่นนกุลอะไรนั่น ก็ก็ก็เหมือนแบบก็เริ่มเปิดตัวบ้างอะไรเงี้ยจ้ะดังนั้นนะก็หวังว่าไม่เป็นไร หนทางอีกไกลแล้วเขายังสวยแล้วก็ยังถือว่ายังสาวยังเลิศก็ยังดูดีอ่ะก็ถือว่าสาวแล้วเธอเอออะไรเงี้ย หาคนใหม่ค่ะ แล้วก็แบบว่าถ้าเป็นเจเนี่ยจะวางแผนแบบ แต่หาคนใหม่ไม่ได้ก็จะลงข่าวอ๋อไม่ใช่อะไรเงี้ยไม่มันน่าแค้นฝังหุ่นไหมวะเออสงสารเขาอะดูทุกสิ่งอย่างอะเอออะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้มันเป็นอะไรก้อนลิลลี่กับลิลลี่กับอินฮะอะไรนะอินก็กลับไปหาแฟนเก่าอะไรเงี้ยใช่ไหมอืมอ่ะพี่เจ้ว่ามันเป็นชะตานะคนเราอะจะทำอะไรจะอยู่กับใครเราก็ต้องเตรียมใจเพราะเราไม่อาจจะรู้ได้ว่าชะตามันพลิกผันไปเมื่อไหร่นะอืมเราต้องคือเขาถึงบอกว่าให้คิดถึงแบบ ความแน่นอนความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนคือความแน่นอน มันสามารถจะเกิดเรื่องพวกนี้ได้ทุกอย่างทุกตอนที่จะเกิดมาในช่วงชีวิตของเรา เราต้องคิดต้องบอกว่าจริงอยู่ว่าต้องมองโลกในแง่ดีแต่เราต้องมองโลกในแง่ร้ายเพื่อที่เตรียมใจบ้าง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นบ้านะจ๊ะอืมก็ไฟคิดจ้ะโชคดีนะ